Happy birthday to you
Day to you Hey Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday dear จุมพล Happy birthday to you วันนี้เราก็มาเที่ยวบ้านพี่เอ็มกันนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดพี่เอ็ม
เอ็มเนาะ
เก็บหมด
เอ็มกล่องละประมาณสามสิบสามสิบห้า
อืม
ผัก
กล่องละร้อย
ใส่
ปลอดสารพิษผักผัก
เดี๋ยวนี้ก็มีนะคะ
ใส่ปลาทูมั่งทูน่า
อะไรนะ ใส่ อ่า แล้วก็ปูอา
ทูน่าก็ใส่ไอ้นี่ซีฟู้ดแบบนี้ อย่าจิ้มใช้ตักเอาตักหยอด
ไม่
จิ้มลงไปเสียของ
อร่อย
อืมอย่างนั้น
นี่
อืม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 
ปิด
อืม
เอากุ้งมาใกล้ๆ เออ แล้วก็ตลบขึ้นไปวางบนกุ้ง อ่า พับซ้ายขวา
แล้วร้านชื่ออะไรอ่ะ
ร้าน ร้านนู้นเหรอ Evergreen Evergreen Asian Market
อยู่ถนนเอฟซี
หนูเคยไปไหมเอาหนูไม่จุ่มก่อนเหรอ หนูจุ่ม
อ๋อใช่ค่ะยังไม่
ว่าจะลองไปร้านไอ้นี่ดูแม่
หนูหนูยังไม่แก่เลยนะลูกทำไมหนูลืม
ว่าจะลองไปร้านแม่ผงอะ
แม่โขง
เป็นไงบ้าง
ของลาวของไทยเยอะแต่ตอนที่แม่ไปตอนนั้นน่ะ
อ่ะ
เหมือนกับว่ามันช่วงมันโควิดมันเริ่มใหม่ๆหรือยังไงจับไม่ได้แล้วล่ะ ของไม่ค่อยมีละ
เอง
ของมันไม่ค่อยมี
และไอ้ที่ไหนที่ว่าเขาชอบโพสต์ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอะไร
นะ
เนี่ยฮะ
เป็นไงรสชาติน้ำจิ้ม
อร่อยกว่าซีฟู้ดอะ
มันคือน้ำจิ้มเลย
น้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่ว
ถ้าเป็น
ก็ควรจะต้องเอาถั่วมาทิ่มเออถั่วเอาถั่วมาจิ้ม
จะเป็นที่
น้ำจิ้มถั่ว
จะเป็นที่ตลาดนัดเขาจะเขาจะมีแบบว่าลูกเล่นเขาจะใส่กระปุกน้อยๆ
ทำไมครับ ครับ
เขาเขาจะมีน้ำจิ้มให้เลือกหลายอย่างไง
เย็บ
อืม
หลายตัวเลือก เป็นจุดขายให้อย่าง
มีน้ำจิ้มมายองเนสด้วยใช่ไหม
อ่า มีมายองเนสมีอะไรวาซาบิอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เป็นจุดขายเนาะ
แล้วซื้อต่างหากเลยไง
ก็ให้เลือก
อ๋อ
มันก็เหมือนกับเป็นจุดขายเขาไงโอ้ยร้านนี้มีน้ำจิ้มให้เลือกหลายอย่าง
แล้วน้ำจิ้มแบบนี้มีไหม
น่าจะมีมั้งจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
ที่แม่เคยกินมันจะเป็นเอ่อ
อืม
ชิ้น
ปลาทูปลาทูแล้วก็ใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นแค่ปลาทูย่างแล้วนี่แหละก็เหมือนเมี่ยงปลาทูเนี่ย
Into Marvel.
แต่จริง ๆ อันเนี้ยเราจะต้องมีใบ ใบสะระแหน่ใบโหระพาอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ไม่ได้แวะตลาดเอเชียวันเนี้ย ก็เลยเอาง่ายๆไปก่อน แล้วมันก็ต้องมีไอ้นี่ด้วยอ่าหมี่ญี่หมี่ญี่ปุ่นน่ะขนมจีนญี่ปุ่น
น้อยไป
น้ำจิ้มชุ่ม
อืม
I'm just gonna climb right here
หวาน
ทำไมไม่หยดทีละคำอะ
up under your mouth.
ๆ เออ หยดไหลเละเทะจารันเอ้ย
I like some of the uh, Star Wars stuff.
เมนูหลอกเด็ก
เมนูหลอกเด็กให้กินผัก
ทำผักผักก็กินไม่กินนะหมูเหมอเก็บกินแต่หมูไอ้นี่อย่างเงี้ยเอาจังเลย
เออแปลก
เมนูหลอกเด็ก
อ้าวไม่เหมือนกัน
แต่มันอร่อย
เนอหนูไม่กินผักเฉพาะคะน้าใช่ไหมอะ
หมูทุกแทบจะทุกอย่างแทบจะทุกอย่าง
ฮะฮาร์ดอะ กินอยู่
มันกินได้แต่แม่ง
ไอ้ผักอะไรที่มัน
I watched that.
มันไม่ค่อยกิน
มันเหมือนเป็นปมอะแม่มันเหมือนเป็นปมไอ้ผักที่แบบว่าขมขมแข็งแข็งอะไรอย่างเงี้ย
แต่คะน้าบางทีคะน้าที่เมืองไทยมันก็ขมเนาะ
อืม
แต่คะน้าที่นี่ไม่ขมหรอก
อะไรที่เป็นปมมาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมะระอย่างเงี้ย มันขมแต่มันอร่อย
หลายกินได้
อ่ะมะระฮาร์ดกินนะ
ก็ใช่ไงขมแต่มันอร่อยไงน่ากิน
คนละสูตรกัน เอ็มมันทำไมขาวอะ
อืมไฟเถอะ
ไฟมันเหลือง ลองกินดิ แหมน้ำเหนือน้ำเหนือ
ต้องการคำชมเว้ย
อเมริกันก็ใช่อเมริกันเนี่ย
ขนาดคนอายุน้อยกว่าเนี่ย
เด็กนักเรียนเพิ่งจบใหม่
ชูนิ้วกลางให้รุ่นสามสิบกว่าไหมอ่ะ
อืมรุ่นสี่สิบเนี่ย
สี่สิบ
เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยถือกันใช่
ชูนิ้วกลางให้ คือเขาไม่ถือ
ใช่
แต่เอ็มอ่ะมันถือ
ไม่ได้ถือเรื่องแบบนั้นน่ะ
หนัก หนัก อย่าถือ
เออมันหนัก
แต่
หนาวเหรอ
ไอ้คำว่ามาพูดอะทีแรกก็
หนาวไหม กระดูกร่อนไหม
เออ
ทีแรกก็คิดว่ามันมันมันก็แค่พูดหยอกเล่น แต่รัสเซียเนี่ยมันนึกนึกมัน
รับมุกย่าได้แล้วเว้ย หนาวกระดูกร่อน
ตีน
เออ มันพูดว่าแดก
แสดงว่าอบซี่โครงหนาวนะเนี่ย กระดูกร่อนเลยอะ
Yeah,
ครับ
done.
Happy birthday to you
Day to you. Hey,
Happy
happy
Happy birthday to you Happy
birthday
Happy
birthday dear จุมพล
Happy
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
And many more.
<laughs>
โอ้ what is this ice cream
ไอศครีม
ไอศครีม
Yeah,
ไอศ
it's ice cream cake.
ครีม
ตอนนี้ทำไหมมันมัน
ไอศครีม
Let a woman do it.
แวแข็ง มันแวแข็งแข็งอะ
มันก็ไอศกรีม
เออ ไอศครีมก็แข็งอะดิ
อันนี้แม่อัดอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
คือเค้กเนี่ย เค้กจริง ๆ แล้วอ่ะเจ้าของวันเกิดเขาไม่ได้อยากกินไม่ได้อยากได้หรอก
เออแต่พวกเราอยากกิน
ซื้อมาไปไปซื้อมาเนี่ยเพราะว่าลูกๆอยากกิน
เออ ใช่นะ
ไม่ใช่
ก็แล้วก็แล้วลูกๆก็ต้องตัดเอง
เค้กอะ จริง ๆ แล้วนะเค้กอะเป็นพี่คุณ
อ้าว เป็นพี่คุณใช่ ใช่ป่ะโอเค้กเป็นพี่คุณใช่เปล่า อืม
เล่นอะไรก็คือเลอะเทอะอะแบบไปเรื่อย ตั้งแต่ตั้งแต่อากาศหนาวแล้ว
เออ
เออ
โอ้ โอ้โห มันทำไมแน่นจัง
จริง ๆอะบะ
แช่ freezer อะ
จริง ๆอะบ้านเราเนี่ย ถ้าทำคลิปเล่นตลกเนี่ยมันน่าจะได้เลย นะ
You need a cry bar, a pry bar?
You you need one
โอ้โอ้
แบบมาให้ปูก่อน
อ๋อออกไหม
ออกตรงปลายมันแบบเหมือนกับเหมือนกับว่า
มันเหนียว
อืม
มันแช่ freeze
ลอง
ก็
มาไม่ได้เอาออกมา
ดูเลยนะ
เอาส้อมมา เอาส้อมมาจิ้ม
อ่า
เอาส้อมมาช่วยประคอง
โอเค
อืม
โอเค
อ่า
เห็นไหมว่ามันหลอกกันมันมีแต่ของอ้วนเนี่ย เห็นไหมอ่ะ go ahead you got it
มันหลอกตรงไหน
whatever
แล้ว
Whatever
แล้วอาเอ็มจะกินอะไรเบียร์
วันนี้น่าจะไม่กินนะเพราะมันเต็มคาบกับข้าวแล้ว
ไม่ เสาร์เสาร์อาทิตย์จะไม่กิน
อืม
วันศุกร์เนี่ยจะหนักหน่อยวันศุกร์คือแบบ
อย่างพรุ่งนี้ฉันไม่ได้ทำงาน ฉันพักผ่อน
yeah yeah
ก็จะเป็นแบบนั้น
ถ้าไม่ได้กินเบียร์แล้ว
ทีแรกอะแม่ก็คิดว่า
ให้ย่าให้ย่า
นึกนึกเมนูไม่ออก
จะจะให้เอ็มมาบอกเพื่อนเอ็
น่าเอา
ให้ย่า
มมาวันเกิดแต่มาคิดดูเลยอย่าเลย
ช้อนมา
เอาเฉพาะพวกเราดีกว่าในบ้านเราดีกว่าอย่าไปวุ่นวายกับคน
ให้แม่
ใช่
ภายนอก
ใช่
ให้เอ็ม
มดก็ลองไปเชิญพวกนั่นมาสิ พวกที่ร้าน
Yeah for me I like small one
วนิดา
มาไหน
วันเกิดมดอ่ะ
อ๋อ ดูก่อนเพราะว่าพวกเขาหยุดไม่ตรงกันไงแต่ละคนแต่ละคน
อืม
ร้านเขาเปิดทุกวันไงแม่
อืม
ก็ปิดร้านไปเลย เขาบอกอ๋อมันจะปิดวันนี้วันชาติ
อ๋อ Fourth of July
แต่ว่าวันชาติเขาก็ส่วนมากก็จะอยู่กันครอบกับครอบครัวแต่ว่าพวกนั้นเขาไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรอกเขาก็
อืม คนไทย ใช่ ก็ชวนมาสิ อืม
Okay.
Dad พูดว่าอะไร recording
Recording ก็คือกำลังอัด
Recording
or or record
อยู่
Recording.
record or record
กำลังจะ record
It's recording.
recording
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 Right now it's recording.
yeah
right now it's recording say hi หน่อย
Yes.
อ่ะ
hi
มองกล้อง นิ่งไว้นิ่ง
มองกล้องโฟโจมองกล้องนิ่งไว้
นิ่งไว้เอ่อสาม
สามวิ
yeah
Flow.
โอเค
capture
yes
แคปยังอ่ะ โอโจก็นิ่งด้วย
โฟโจก็นิ่ง
Where is the food?
อ่ะ ปิด
Mom Where is food?